เก่งกันจังเลย
ครับ วงนี้ นะฮะวงเฉพาะกิจ นะฮะ
งานฟรีก็ยังสั่งโฆษณาเนาะเบียดบังเพื่อน
ใช่
ผมบอกแล้วต้องจับถ่ายตรงนี้เอง
คนถ่ายรูปยังสวยเลย
งานฟรีก็ยังโฆษณา
สวยจริงครับ
หัวหน้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอโทษที
โรงเรียนไหนลูก ชื่อโรงเรียนอะไรเนี่ย
คนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความ ขอบคุณครับ
รักกันพอกันอย่าได้ คนไทยต้องไป คนมีบุญแทนมา อย่าได้ อย่าได้เอา
ขอบคุณเจ้า
เรื่องนี้ฟังจากนะต้นโฟกัส ฟังจากนักก้อยโฟกัสกันเลยนะต่อโฟกัสไปรับใช้ท่านวันนี้เลยครับ ขอบคุณนะครับไม่ตบมือกันเลยนะ อินเดียก็ไม่ชัวร์ครับขอบคุณนะครับ ครับ เดี๋ยวดูวงนู้นเขาไล่เราแล้วเดี๋ยวเขาต้องมีต่อ เจ้านกเอ๋ย เจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผูกพันบทเพลงจากใจ ชมไผ่ชมเลือกพันนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ผสมเสียงเพลงศึกษา ที่มาของเสียงดนตรี
ดูเรื่องราว บอกเอาถึงความรู้สึก เพียงสามัญสำนึก และการห่วงหา คน ตอนนี้เรา เป็นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน
ขอบคุณนะครับนำเกียรติ
กลายเป็นร้อน เป็นแรงละแหงละเหินครับพี่น้อง
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น ยังไงที่คนชอบกันความร่ำรวย ความยากจน ยังไงที่คนชอบกัน อยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมงไม้ต้นไม้ต้นน้ำลำธารนับมาจากป่าสู่เมืองจากเขาถึงเมืองหล่อเลี้ยงผู้คนให้แตกเพราะยามนี้เราจึงมาร้องเพลงกับกล่อมบรรเลงเสียงเพลงจากใจเมืองนั้นมีความศรีวิไล มีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเรือแม่เรือมีนกให้ลูกกินคนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกัน ที่รถขับรถไปส่งที่รามงานเป็นจันทร์2 พัน
โอ้ย
ส่วนรวมบริจาคเงินเด้อ เดี๋ยวก่อนรักไส้ลำแบก รักไส้ลำแบกเอาตะแบกตลอดช่วยก่อน ยิ้มบัตรจะบัตรละมาแม่เป็นเงินร้อยจะดี
ตกลงมาเท่าไหร่เนาะอันนี้5,000 100 200
พวกขับรถเก่งไม่มีน้ำใจเนาะ
300 5,300 โอเค โอเคค่ะ สลายได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่เดี๋ยวพิมพ์ตัวเลขใส่ก็ได้
แน่มาร่วมมากันจัดแถม ช่วยกันไป
ค่ะ